สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอาหารจีนแบบง่ายๆสไตล์มาม่าอีกแล้วค่ะ มาม่าจะใช้ปลานิลนะคะในการทำวันนี้ค่ะ ทำออกมาแล้วหน้าตาดีนะคะ แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็มีไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบและเครื่องปรุงที่เพื่อนๆต้องเตรียมวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้นหอมค่ะ มาม่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ 6-7 ต้นนะคะ นำมาหั่นเป็นท่อนๆประมาณนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมกระเทียมจีนค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 3 กลีบนะคะ นำมาทุบแค่พอหยาบๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมขิงค่ะ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ก่อนค่ะ ถ้าเป็นขิงอ่อนก็จะยิ่งดีนะคะ หลังนั้นก็ให้เพื่อนๆหั่นซอยเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ ตามด้วยพริกจินดาเขียวค่ะ ให้เพื่อนๆนำมาหั่นไว้เป็นชิ้นๆก่อนนะคะ เพิ่มความสวยงามอีกเล็กน้อยค่ะ ด้วยพริกจินดาแดงค่ะ นำมาหั่นอีกเหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำภาชนะนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ เสร็จแล้วใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ เหล้าจีน 1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยอีก 1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้พอเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วมาม่าจะเติมน้ำมันงาเพิ่มลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา จะใช้เป็นพริกไทยขาวก็ได้นะคะ จากนั้นใส่กระเทียมที่เตรียมเอาไว้ค่ะ ตามด้วยต้นหอม แล้วก็ขิงซอยค่ะ ใส่พอเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คนผสมให้พอเข้ากันก่อนค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยดับกลิ่นคาวของปลาของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำปลานิลค่ะ บั้งล้างทำความสะอาดขอดเกล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกผสมค่ะ คลุกผสมกับน้ำซอสของเราให้ทั่วๆเลยนะคะ วันนี้มาม่าจะทำอยู่ทั้งหมดที่2ตัวค่ะ พอคลุกผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาม่าก็จะหมักทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็ให้พลิกกลับด้านอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็หมักต่ออีกประมาณ 10-15 นาทีเหมือนกันค่ะ พอครบเวลาแล้วก็ให้เพื่อนๆนำขิง ต้นหอม แล้วก็กระเทียมออกค่ะ แต่ยังจะมีน้ำซอสที่เราเหลือเอาไว้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนำแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งทอดกรอบก็ได้ค่ะ วันนี้มาม่าใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ โรยลงไปให้ทั่วตัวปลาของเราค่ะ แล้วก็คลุกผสมนะคะ จะมีน้ำซอสที่เราเหลือเอาไว้นะคะ ที่ใช้หมักตัวปลาค่ะ ก็ให้เพื่อนๆคลุกผสมนะคะ เอาแป้งบางๆแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆเตรียมแป้งข้าวโพดค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนำน้ำผสมลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนไว้ให้ละลายเตรียมไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นำพริกของเราลงไปผัดให้หอมกันก่อนค่ะ ผัดทั้งพริกแดงแล้วก็พริกเขียวเลยนะคะ มาม่าจะผัดให้หอมเลยค่ะ เวลาเรานำไปทำน้ำซอสผัดอีกรอบนึงนะคะ เขาจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวค่ะ พอผัดจนพริกของเรานะคะ หอมดีแล้วก็ให้เพื่อนๆนำขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ อันกระทะใบเดิมนะคะ ตั้งให้ร้อนจัดแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็ทอดปลากันต่อเลยนะคะ มาม่าจะใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ รอให้แป้งเซ็ตตัวดีก่อนนะคะ แล้วจึงพลิกกลับด้านค่ะ ทอดจนปลาของเราเหลืองสวยนะคะ แล้วก็สุกดีได้ประมาณนี้ก็ตักขึ้นไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราจะไปเริ่มผัดน้ำซอสกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วนำขิงนะคะ ลงไปผัดกันเลยค่ะ จำนวนขิงที่เพื่อนๆใส่นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หรือว่าถ้าเป็นขิงอ่อนนะคะ ก็จะยิ่งอร่อยค่ะ พอผัดจนขิงหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำลงไปค่ะ กะเอาพอประมาณนะคะ ให้พอเคลือบปลาของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงค่ะ มาม่าจะปรุงด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ซอสหอยค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับรสชาติเอาตามความชอบได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ ชิมรสชาติจนถูกใจในขั้นตอนนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเติมเหล้าจีน1ฝาลงไปรอบๆขอบกระทะเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ เสร็จแล้วใส่พริกลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ เอาความข้นหนืดตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นมาม่าจะนำปลาทอดของเราลงไปคลุกผสมค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ ให้เพื่อนๆคลุกผสมแบบเบามือนะคะ จะได้ไม่ทำให้ปลาของเราเละค่ะ ได้ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ เอาเป็นปลาชนิดไหนก็ได้นะคะ จะเป็นปลากระพงแดง ปลากระพงขาวแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำออกมาแล้วก็รสชาติอร่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ